ก็จะเป็นอีกทริปที่ไม่เคย มีเวลาได้หิว เปิดแบบง่วงๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะไป จันทบุรี แล้วก็ ฝนตก คิดว่าน่าจะฝนตกทั้งทริปนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ทำอะไรมากไหมนะคะ ก็เอามาฝากเอาไว้แบบขำๆแล้วกันนะคะ จันทบุรีทริปก่อนวันเกิดก็เลยกะว่าจะเหมือนจะมาเที่ยวแบบชิลๆนะ อาจจะเน้นพักผ่อนนะคะ แล้วก็เน้นกิน เหนื่อยมาก เหนื่อยอะไร คือไปออกกำลังกายตอนเช้า ไปงานอีเวนต์มา แล้วก็ค่อยนั่งยาวๆมา ยังไม่ถึงนะ ตอนนี้น่าจะถึงประมาณแบบแกลงระยองอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างจันทบุรี เดี๋ยววาร์ปไปเจอกันที่ตรงนู้นเลย ฝนตก เรามาชุมชนขนมแปลกนะคะ แต่คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ตรงไหนอะไรยังไง จอดรถตรงนี้นะ ไปจ้า เฮ้ยพี่น่ากินไหม น่ากินอ่ะคืออะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบน้ำจิ้ม
มันไม่สิ้นไม่สุดจริงๆนะ มันมีสองทางเหรอ หรือสี่
ใช่สองทาง
อ๋อ
แล้วก็กรอบ กรอบนอกนุ่มใน กันเลยจิ้มด้วยกันเลยเออ
มีคนบอกอร่อย
จิ้มด้วยกันเลย
สรุปก็คือซื้อเลย
อ่ะได้มีถ้วยเล็กนะ40 50 60ถ้วยเล็กได้40ได้ค่ะ
ถ้อยจอ
อร่อยเอาถ้วยเล็กครับ
อ่ะได้เลยได้เลย
อร่อยเนาะ โอ้โหน่ากิน
คุยขอบได้ถ่ายรูปได้ค่ะ
ตลกอ่ะ รีบถ่ายไปดูแมวเกาะเลยตลก หมดแล้วปะเนี่ย อดกินนะคะ ใครมาก็กินแทนนะ ทองม้วนสดไหมอยากกิน ข้าวว้า ข้าวเหนียวเผือกค่ะ นี่มาลองชิมเบิงโหนี่เผือกใหญ่มาก หอมหอมหวานน้อย แล้วก็กรึบมะพร้าวอ่ะ ตึงปุ๊เดี๋ยวว่ามันมีความกล้วยนิดนึงด้วย ก็รีวิวไปเลยนะคะว่า ถ้ามาให้เร็วกว่าบ่ายสองเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าของน่าจะเต็ม คือตอนแรกก็อยากกินขนมลิงมากๆนะคะ อันเนี้ยแต่ว่ามันหมดแล้ว ขนมแปลกก็เยอะดีมั้ง หรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้ลองกินอะไรหลายๆอย่าง มันก็เลยแปลกสำหรับเรา แต่ใดๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เดินแป๊บเดียวจบ มาลองดีกว่า ก็คืออิ่มอยู่นะ แต่ว่าใจมันอยากลองมันก็ต้องลอง สิ่งนี้คือทองม้วนสดนะคะ เหลือ2กล่องสุดท้ายด้วยนะ มันก็จะมีความปุ๊บปั๊บหนึบหนับแบบนี้ ลองเลยอ่ะ หอมอร่อยหวานน้อย ดี อันนี้คือมันคืออะไรนะ ข้าวหลาม ว้าว มันหนึบกว่าข้าวหลามที่แบบอยู่ในกระบอกไม้ไผ่แบบที่พี่ว่าปะ
อืม
ดูดิ อ้าว กะทิเหรอ
อืม
อร่อยดีนะ เดี๋ยวไปพักผ่อนแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวออกไปเดินเล่นดีกว่า 20 บาท หอมดี
อร่อยไหม
ปักมาว่าตลาดน้ำพุเนี่ยแหละ แล้วก็เดินรอบๆเอาเลย ทั้งตัวเมือง <laughs> ทั้งตัวเมืองเหรอ ทั้งรอบๆถนนตรงนี้ก็คือของกินเพียบ เพียบมาก โอ้โหดิพี่ เขาบอกว่า the best
เบสไหม
เหมือนกินขนมสักอย่าง ขนมเทียนอะ
อืม
ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพก็คือแบบพร้อมนอนเนาะ อิ่มจนมึนมีอยู่จริงนะคะ ขอไปพักและเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย ไข่ลวกหรือไม่ลวกแล้วกัน เนยเยอะเกิน Let's go จ้าจ้า อืม อร่อยนะเปรี้ยวดี
อืม
ใครชอบช็อกโกแลตมาโดน อันนี้จริง
อืม
อันนี้คือมันมีส้มมีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
อันนี้อร่อย คือต้องรอคิวเดี๋ยวเขาจะมารับออเดอร์เอง
อืม
นะจ๊ะแค่รอ อุ้ยของพี่น่ากินกว่าเยอะเลยอ่ะ เราแบบต้มยำ อืมต้มยำเผ็ดมาก อิ่มมากเลยอ่ะ
อืม
คือรีวิวเลยว่า ทำเร็วนะแต่ว่าอาจจะต้องรอคิวสั่งนานแต่อร่อยมันจะออกแนวแบบหวานๆหนึบๆมันๆแต่ต้มยำก็คือเผ็ดจริงอันนี้จะชอบกินแบบไม่เผ็ด อร่อยอร่อยมากขอทึ่งคุณตาที่รับออเดอร์มากเขาแบบไม่จดอะไรเลยอะ แล้วบางโต๊ะมีกัน5-6 คนใช่ปะ <laughs> option ทุกจาน ฮะ
อยู่18 ถึง 22
อดกินทองม้วนค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็น ร้อนๆเลยค่ะ อร่อยนะ อร่อยดี 420
คนนี้ชื่อนิลินค่ะ
นิลิน
นิลินเพิ่งตื่นเลย
น้องๆหนูคนนี้
คนนี้ชื่อนาลิน
นาลินดูคิดดูแบบอ้อนกว่าไหมหรือว่าไง คนไหนลูกรักสุดมันต้องมีไหมคนนี้เหรอจริงเหรอทำไมอ่ะเพราะว่าติดเหรอทำแต่งานของจริงขนาดมาคาเฟ่เขายังมาในชุดทำงานเลยนะคะคุณหมอ นี่ ราคา ของที่จันทบุรีนะคะ เหมือนกินดีน่างาดำ โคโคนัทใช่ไหม ชิ้นใหญ่มาก ระวังน้องดู โยนโยน ชื่อโยนโยนเหรอลูก
ลิฟเนี่ย
อร่อยอยู่นะ อันนี้ดริป150 บาท มันเน้นอะไรนะคะ
เคนยา
เคนยามันก็จะมีความแบบเข้มๆนิดนึงป้าแต่อร่อยดีอะ เข้มกว่าดริปนะ หมายถึงแบบไม่ใสอะ
อืม
แก้ช้ำใจจากมัทฉะ <laughs> เพราะว่าแทบไม่ได้กินมัทฉะเลยนะคะ เอาเป็นว่าอันนั้นเฉยๆแล้วกันเนาะสั่งงาดำมาเหมือนกินแค่งาดำอย่างเดียว ก็เลยไม่ค่อยได้กินไม่อยากยัดคาเฟอีนเข้าไปถ้าไม่อร่อย
อืม
ต้องลอง ไม่กล้าเรียกชื่อเลยอะ หอมมะพร้าวดีนะหอมหอมแบบหอมๆแต่อร่อยดีนะมันหนึบอะ อันนี้เรียกว่าโบสถ์อะไรคะ
มาเรีย
มารียา สะพานนิรมนนะคะ สวยดี ว้าว มันปลาใช่ไหม อิ่มมาก ถือว่าไง บรรยากาศดี อร่อย ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีและอร่อย เอาไฟดับ bye bye งั้น bye วันสุดท้ายแล้วค่ะ มะพร้าวมะพร้าว ร้านสวยมาก ร้านสวยมากๆเลย แต่ว่าแวะมากินแค่เค้กนะคะ เดี๋ยวเอาไปกินที่โรงแรมกัน ก็ใน Google เนาะเขารีวิวว่า หน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าหน้าบึ้งนิดนึงแบบบริการยังไม่ค่อยดี แต่ตอนที่เราไปก็ เฉยๆนะ โอ๊ยร้องอีกแล้ว ก็เฉยๆไหม
อืม
เราอะไปแค่เค้กไงเราไม่ได้แบบไปนั่งกินหรือว่าไปสัมผัสอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่พิจารณากันนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปอ่านมาเขาบอกว่าสิ่งนี้ดีมาก banana cheesecake ก็เลยครีมชีสหรือชีสเค้กครีมชีสเราว่าน่าจะชื่อครีมชีสมากกว่า
ครีมชีส banana bread
นั่นแหละครีมชีส banana bread นะ มาลองสิ่งนี้กันดีกว่า อุ้ยดูดีไม่อยากจะหักเลยอ่ะ ปกติเลย หอมอร่อยดีค่ะ แต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ แต่อร่อย Earl Grey หอมดีนะ หักแล้วกันนะจ๊ะ ฉ่ำอร่อยหอม ก็อัลมอนด์เลยแหละ แต่ว่า Earl Grey มาน้อย เดี๋ยวมันไม่โดน แต่ค่อนข้างที่จะฉ่ำเลยแหละ ฉ่ำเนย ฉ่ำแบบหวานๆเนี่ย อร่อย ในระดับแบบ กลางๆ แล้วกันนะคะ รีวิวตรงๆเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มันต้องยังไงอะพี่มันต้องเจาะเจาะเจาะอย่างเงี้ยเหรอ ถึงว่าเขาต้องมีน้ำตาลใช่ไหม จืดเนาะ ทั้งหมด555 555 ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ก็ปิดทริปจันทบุรีก่อนเลยละกัน เป็น 3 วันที่ชิลมาก เน้นกินเน้นพักผ่อนเนาะแบบพักของจริง แล้วก็เน้นชิลๆคือไม่ได้ไปน้ำตกไม่ได้สายมูอะไรเลย ขอให้ทุกคนได้ enjoy นะคะ ส่วนมากก็จะพาไปกินแต่ของอร่อย มั้ง นะ ปิดจบ vlog แล้วนะคะ ถ้าใครอยากเห็นอะไรหรืออยากให้ไปเที่ยวไหนทำ vlog เกี่ยวกับอะไรยังไง คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนจริงๆค่ะ feeling อบอุ่นเนาะในจิตใจก็ยังไงถ้าใครชอบอะไรตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊